ผมไม่เล่นแล้วผมชนะครั้งเดียวเลิกเลยผมไม่เล่นต่อแล้ว
เฮ้ยไม่ได้สิ
พอดีเขาติดต่อมาเขาอยากได้อาวุธที่
ใช่
คือคือคือ
มันเกินไปแล้วคุณมันเกินไปแล้วเพราะผมไม่เล่นกับคุณแล้วผมชนะ
คือ คือคือคือก้มคือก้มไปแล้วลงเลย
ไม่ได้สิคุณต้องทำมวยแก้มือมวยผมแพ้
เจมไปเอาอาวุธมาไปเอาอาวุธมาไปเอาอาวุธมา
ผมก็ต้องแก้มือ
เดี๋ยวก่อน คุณแพ้ผมกี่รอบ คุณพูดก่อน
สองครั้ง
อ่ะจบแล้ว
ไม่จบ
แล้ว
ไม่จบไม่จบ
พี่บอย
ไม่จบ ไม่จบ
มันคนละชั้นแล้วมันเล่นกันไม่
กับพี่รถถัง
มันไม่มันชั้น
ได้แล้ว
เจอพี่บอยกับพี่รถถัง
เดียวกัน
เดี๋ยววันนี้ก็คือเอาเอาอาวุธ
เอานักสนุกมาแล้ว
อาวุธแบบรุ่นพิเศษมาให้เลย
ตอนนี้พี่บอยรถถังเอาอาวุธมาให้ครับ
อ๋อ
นี่เป็นไงล่ะ บอกคนเดียวผม
เดี๋ยว
นี่ครับ
อ่ะของจริง
อันนี้
เจอพี่รถถังแล้วครับกับพี่บอยครับ
ขอสปอนเซอร์จากทางผู้ใหญ่มาภาษีเจริญของพี่บอยภาษีเจริญของเอเวอเรสต์
อ่า โอ้ขอบคุณมาก
รถถังเปิดดูก่อนให้พี่บอย
เปิดเลย
นี่ครับวันนี้เรา
โชว์ด้วย
พี่แพ้พี่
ดู
มาเจอ
สองครั้ง
หน่อยดูหน่อยดู
พี่บอยกับรถถัง
รุ่น
หน่อย
แพ้พี่สองครั้งนี่
พิเศษ
สุดยอดครับ
ออกอาวุธเลยเหรอ
เป็นไง
รุ่นพิเศษ
เป็นไง
รุ่นพิเศษ
พี่ผมบอกเลยขอแก้มือ
เกมเอามา
ผมขอแก้มือ
เอากล่องมาก่อน เอากล่องพี่หนุ่มมา
นี่ครับ ตอนนี้มาแล้วครับพี่บอยเจอแล้ว
นี่ แพ้ผมไปสองแมตช์
ครับ
แค่สองแมตช์
ตามหาอาวุธเลย
ห้าในสาม
เออเออ
ห้าในสามแข่งกันนะ
ตอนแรกไม่บอกตอนแรกไม่บอกอะ
คุณ
เอาเลยครับ
ตามหา
จะเอาอีกเหรอ
ตามหาอาวุธเลย
มาอยู่แล้วผมอะต้องซ้อมอยู่แล้ว
ตอนนี้พี่รถถัง รถถังบอกขอแก้มือครับ
เกม
พอได้อาวุธแล้ว
เออ
ต้องซ้อมอยู่แล้ว
ไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ย
พี่บอยนี่ครับทำกล่องกล่องมาให้ด้วยครับ
โอ้นี่เรื่องใหญ่เนี่ยเฮ้ย
แล้วอันอันนี้อันนี้กล่อง
แล้วก็กล่องมาให้
นี่เล่นใหญ่เนี่ย
อลูมิเนียม
นี่ครับ
แล้วแล้วอันนี้คือกล่องที่แบบว่าสั่งทำรุ่นพิเศษ
พิเศษ
เฮ้ย โอ้โห
ให้รถถังจากจาก
มีชื่อด้วยเหรอเฮ้ย
จากพี่หนุ่ม
นี่ครับ
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
จากพี่หนุ่มเนี่ยแบรนด์เจ้าของทำกล่อง Infinity
เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณมากขอบคุณมาก
รถถังดูก่อน
พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม
โอ้โหวันด้วย
ไม่ไม่ไม่รู้จะผิดอะไรอะไรเปล่าให้รถถังคนเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไว้ เออ
เออ
ดู
โอ้โห เป็นไงล่ะ
เอาแบบ
เรื่องใหญ่แล้วพี่
เต็มสูบเลย
พี่บอย พี่บอย
เต็ม
ไม่
เจออย่างนี้เป็น
สูบเลย
ไม่ไม่ถ้าคุณไม่แก้มือ
ไงครับ
ผมก็เผาบ้านคุณทิ้งอ่ะ
ผมบอกให้เลยว่า
ต้องเปิดดูข้างในข้างในสวย
สำหรับรถถังอะผมใช้ไม้กวาดก็ยังชนะเลย
อ่ะบอก พี่เขาบอกเขาเปิดให้ดูข้างใน
ผมใช้ด้ามไม้กวาดยังชนะเลย
มาได้เปิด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 
เปิดดูข้างในนี่
โอ้โห
เปิดดูข้างในเขาบอกอยากให้เปิดดูข้างใน
เปิดดูข้างใน โอ้โห
โอ้โห ทำไมคุณจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย
โอ้โห สวยมากเลยลูกพี่
ยัง
โอ้โห สวยเลยเนี่ย เอามานี่ดิ
นี่
เฮ้ย โอ้โหเอาไป
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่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  ตายแล้ว อ่ะลองเปิดดูหลังเปิดดู
ขอขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ
อ่ะอ่ะพี่บอยพี่บอยพี่บอยเจอไหมหน่อยพี่บอย
เอาลูกพี่ช่วยเปิดลูกพี่ช่วยเปิด
เปิดยังไงวะ
เจอไหมหน่อย
นั่นแหละครับงัด
เปิดพี่บอยเจอไหมหน่อย
อ๋อโอ้โห แค่นี้มองไม่เห็น
อ่าเอารถถังเปิดเองรถถังเปิดเอง
ฮ่า
หนีบมือ
อ๋อ
โอ้โห
ไงล่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เป็นรุ่นพิเศษ
โอ้โหลายลายพี่
นี่เนี่ยลายเนี่ย
ลายไทยลายไทยดิ้นทอง
ลายเนี้ยลายเนี้ย
เป็นลายไทยคุ้มทอง
ด้ามหลังอ่ะต้อง
เจมส์แบลที่เหลือมา มีอีกมีอีก
มีอีก โอ้โห
มีอีกไว้สำหรับต้อนรับแขกรถถังบอกว่า
ก็โอ้โห
เอาไว้แก้มือ
พี่ผมทักทักไปหาผมบอกว่า
พี่บอย
พี่ผมอยากได้ไม้ที่เอาไว้สำหรับ
ชนะพี่บอย
พี่บอยอะไรไปแล้วเอาไว้รับแขก
ได้เพราะผมให้พี่บอยตีอ่ะอ่ะไม้ไม้หน้าสามไม้ไม้มะขามอ่ะ
ยังชนะเลย
คือผมบอกให้เลยว่าต่อให้เขามีอาวุธที่ครบมือขนาดไหนก็ตาม ผมไม่เล่นด้วยก็จบ
อ๋อ
ไม่แบบต้องมีการแก้มือ
พี่บอยต้องหนี
อันนี้ก็มา
นี่นี่
พี่บอย
ให้
โอ้โหขอบคุณมาก
พอได้รถถัง
มีอีกแล้ว
ขอบคุณมาก
อันนี้อันนี้ให้ไว้สำหรับแขกเข้าไปถ่าย
อะไรนักหนาเนี่ย
อ่านี่ไง
พี่บอยได้
อะไรเงี้ยไปถ่ายงาน
เนี่ยเจอกัน
เจออาวุธรถถังครับ
ถ่ายงานครับ
เจอกันผมบอกคำเดียว
พี่บอยก็จะไม่สู้แล้ว
คุณยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ผมต่อให้สองหนึ่งเลยคุณหลังแม่กองด้วยอ่ะ มาเลยคุณหลังแม่กองอ่ะ
เต็มสูบเลยเต็มสูบเลยเต็มสูบเลยทีนี้เต็มสูบแล้ว
เนี่ย ผมมาของจริงเนี่ยผมเต็มที่แล้วผมบอกเดียว
ครับ
ผมว่าพี่ส่งโต๊ะให้เขาอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า
เห็นแล้วที่อยู่ฉะเชิงเทราใช่ไหมไม่พอ
เพราะว่าโต๊ะตัวเดียวไม่พอแล้วเพราะเขาต้องเขาต้องแทงคนเดียวสองโต๊ะเลยไง แทงทีเดียวสองโต๊ะเลยอ่ะ
แรงเรือ
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวแมตช์แมตช์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เร็วๆ